สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานข่าวในขณะนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในประเทศเมียนมาที่ศูนย์ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดจัดพิธีประดับเข็มตราพระราลัญจกรประจำปีการศึกษา 2558 เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนสิงหาคม 2558 พร้อมมอบเงินค่าตอบแทนการทำงาน เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนสิงหาคม 2558 พร้อมมอบเงินค่าตอบแทนการทำงานค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนสิงหาคม 2558 พร้อมมอบเงินค่าตอบแทนประจำเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน 2558 โดยมีนายธีรยุทธ์ฉันติกุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองงานวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยในการประชุมมีสาระสำคัญฝากถึงอาสาสมัครสาธารณสุขในเรื่องการจัดทำประชาคมความต้องการของประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครแม่สอดเกี่ยวกับสาธารณูปโภค การจัดทำน้ำประปาใช้ในเขตเทศบาลนครแม่สอดให้มีปริมาณการใช้น้ำที่เพียงพอ การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยและทำงานในพื้นที่ การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนและการปฏิรูปการเมืองก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และการก่อสร้างอุโมงค์ลอดถนนบริเวณโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี และโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ซึ่งในการประชาคมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างดี การส่งผลงานให้ส่งงานตามกำหนดที่ได้แจ้งไว้ เพื่อนำส่งและเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนการทำงาน และการรณรงค์ปลอดลูกน้ำยุงลายในชุมชน ซึ่งในขณะนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝน มักจะมีภาชนะหรือแหล่งน้ำที่มีน้ำขัง ทำให้มีลูกน้ำยุงลายเพิ่มมากขึ้น จึงเน้นย้ำให้อสม.ออกรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนในเขตที่รับผิดชอบ หมั่นสังเกต อย่าให้มีน้ำขัง อันเป็นแหล่งก่อให้เกิดลูกน้ำยุงลาย และสังเกตประชาชนในเขตที่รับผิดชอบว่ามีผู้ป่วยหรือไม่ อันเป็นการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ เพราะอาจจะเป็นผู้ป่วยไข้เลือดออกได้
นะครับผมจะขอความเห็นของพี่น้องอสมของเทศบาลนครแม่สอดเกี่ยวกับเรื่อง การนะครับทำประปานะครับ ให้เทศบาลทำประปาด้วยตนเองนะครับ ถ้าใครเห็นด้วยขอความกรุณายกมือขึ้นครับ เดี๋ยวขอค้างไปสักแป๊บนึงนะครับ นะครับควรมี รายได้เพื่อมาบริหารจัดการแรงงานในเขตเทศบาลใครเห็นด้วยขอให้ยกมือขึ้นครับ นะครับ เพราะว่ารายได้บางส่วนนี้คือเขาหักเข้าส่วนกลางเลยเทศบาลไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ ให้เทศบาลนะครับ มีการจัดตั้งเป็น ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับ ซึ่งจะเหมือนพัทยาหรือว่ากทมนะครับ ซึ่งมีการดูแลบริหารจัดการ แล้วก็มีงบประมาณที่จะลงมาคอยดูแลใน เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่พิเศษนะครับใครเห็นด้วยตรงนี้ขอให้ยกมือขึ้นครับ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครไม่เห็นด้วยที่ชุมชนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมีการแตกกันเป็นกลุ่มเล็กๆๆแต่ต่อไปเทศบาลจะรวมกลุ่มเลย แล้วก็จะสนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับวิสาหกิจให้ชุมชนนะครับ บริหารจัดการด้วยตนเองนะครับใครเห็นด้วยนะจุดนี้ขอให้ยกมือขึ้นครับ นะครับวิสาหกิจชุมชนนี้ก็เป็นนะครับ ข้อสุดท้ายเลยนะครับ ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับการทำอุโมงค์ลอดใต้ถนนนะครับ เพื่อให้ลูกหลานของเราที่ข้ามถนนไปมาระหว่างนะครับถนนสายเอเชียนะครับใครเห็นด้วยขอให้ยกมือขึ้นครับ อันนี้เป็นเอกฉันท์เลยนะครับ เพื่อ นอกจากลูกหลานเราแล้วครับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่สัญจรไปมานะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ด้วย โอเคครับเอามือลงครับ
นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในประเทศเมียนมาที่ศูนย์ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมาค่ะ ที่ศูนย์ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมาหน้าอาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในประเทศเมียนมาที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่ของประเทศเมียนมาโดยนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดเป็นตัวแทนสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดมอบเงินสมทบในการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าขอบคุณสำหรับการรวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยและสำหรับเงินที่ได้รับมอบจะนำไปซื้อยารักษาโรคเพราะยารักษาโรคยังขาดแคลนอยู่มากผู้ที่จะนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมาสมทบสามารถนำมามอบได้ที่ศูนย์ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมาที่อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากหรือสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-513-160 หรือ 095-643-6768 เทศบาลนครแม่สอดจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนสิงหาคมในช่วงบ่ายค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดทำการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนสิงหาคมในช่วงบ่ายอีก10ชุมชนที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดโดยมีการชี้แจงการจัดทำประชาคมโดยทางคณะผู้บริหารและทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดในเรื่องการจัดทำประชาคมความต้องการของประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครแม่สอดเกี่ยวกับสาธารณูปโภคการจัดทำน้ำประปาไว้ใช้ในเขตเทศบาลนครแม่สอดให้มีปริมาณการใช้น้ำที่เพียงพอการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยและทำงานในพื้นที่การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนและการปฏิรูปการเมืองก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนบริเวณโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีและโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วซึ่งในการประชาคมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างดีจากนั้นทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดได้ดำเนินการปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนโดยเคร่งครัดเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าวแล้ว เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด ด้านการสวัสดิการสังคม และสาธารณูปโภค ได้มีการประชุมในสมัยประชุมครั้งที่ 4 โดยมีนายวสุธรบุญมาก ประธานสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม โดยมีคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด ด้านการสวัสดิการสังคม และสาธารณูปโภค เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ นายวสุธรบุญมาก ประธานในที่ประชุมกล่าวชี้แจงในที่ประชุม ถึงการติดตามงานโครงการที่ทางสภาเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งได้มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 ที่เกี่ยวกับการสวัสดิการสังคมและสาธารณูปโภค อาทิเช่น การก่อสร้างบ้านพักอาศัยแก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม การติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อดูเรื่องความปลอดภัยจากการจราจรในเขตเทศบาล เรื่องเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุน อสม.ในเขตเทศบาล การก่อสร้างถนน การก่อสร้างรางระบายน้ำ การก่อสร้างสะพาน การจัดซื้อเครื่องจักรเพื่อไว้บริการประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด การจ้างเอกชนจัดเก็บขนขยะมูลฝอย ภายในเขตเทศบาล และรวมถึงสถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำของทางเทศบาลนครแม่สอด ในปัจจุบันนี้สิ้นปีงบประมาณ 2558 แล้ว หากโครงการใดยังไม่ได้ดำเนินงาน ทางคณะกรรมการสามัญประจำสภาก็จะพยายามเร่งรัดให้ดำเนินการ หรือว่าดำเนินการไปแล้ว แต่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อหรือเพิ่มเติม ทางคณะกรรมการก็จะแนะนำให้บรรจุเข้าเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2559 ต่อไป หากพบปัญหาในการดำเนินงานโครงการ ทางคณะกรรมการก็จะสรุปปัญหา แจ้งผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีได้รับทราบและแก้ไขได้ทันท่วงที นายวสุธรบุญมาก ประธานคณะกรรมการยังได้กล่าว วันนี้มีวาระการประชุมที่สำคัญคือ การติดตามงานโครงการที่ทางสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 ที่เกี่ยวกับนโยบายนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ที่ได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติงาน
ระดมสิ่งของบริจาคช่วยเหลือชาวเมียนมาผ่านจังหวัดตาก ชาวเมียนมาเจอวิกฤตอาหารและข้าวของเครื่องใช้ราคาแพง
พันเอกอาสาระหะภูลสุวรรณ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้นำผ้าห่ม 200 ผืน มาม่า อาหารกระป๋อง และน้ำดื่ม มอบให้นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ที่อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจตาก ทั้งนี้เพื่อส่งไปให้ความช่วยเหลือ ชาวเมียนมาที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยทางจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก จะนำคณะฝ่ายไทยไปมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี เพื่อส่งสิ่งของไปให้ความช่วยเหลือแก่ชาวเมียนมาต่อไป ขณะที่มีชาวบ้านได้ส่งของไปบริจาคที่สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจด้วย นอกจากฝ่ายทหารมอบให้ฝ่ายจังหวัดแล้ว ยังมีภาคประชาชนจากสถานประกอบการนำสิ่งของไปมอบให้ด้วย
ชมรมช่างตัดผมอำเภอแม่สอดออกบริการตัดผมให้กับเด็กนักเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 ค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเขตเทศบาลอำเภอแม่สอด ชมรมช่างตัดผมอำเภอแม่สอดได้ร่วมกันออกให้บริการตัดผมให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นจำนวน 120 คน ชมรมช่างตัดผมอำเภอแม่สอด ผู้มีความจงรักภักดี ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้จัดกิจกรรมจากช่างตัดผมอำเภอแม่สอดจำนวน 12 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชสดุดี และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียน เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในกฎวินัยของโรงเรียน การตัดผมให้สั้นทรงนักเรียนนั้น เพื่อลดปัญหาที่จะมาจากการดูแลทำความสะอาดผม หรือทำให้การหวีผมเป็นไปด้วยความลำบาก ซึ่งเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนโดยทั่วไป
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดจัดพิธีประดับเข็มตรา พระราลัญจกร ประจำปีการศึกษา 2558
ที่หอประชุมอาคารเรียน 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นางจำนัน สนอเมือง ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพิธีประดับเข็มตรา พระราลัญจกร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยทรงให้ความสำคัญกับการจัดการอุดมศึกษาสำหรับท้องถิ่น เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์แผ่ไพศาล จนมีผู้ถวายพระเกียรติในบรรดาพระมหากษัตริย์ที่มีอยู่ในโลกปัจจุบัน ไม่มีพระองค์ใดทรงงานหนักเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเท่ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ จึงนับเป็นบุญกุศลใหญ่หลวงยิ่งนักที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร องค์พระผู้ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงเป็นแบบอย่างที่ประเสริฐสูงสุดสมกับคำกล่าวที่ว่า บุญของคนไทยที่มีในหลวงสมควรยิ่งที่ปวงชนชาวไทยได้เรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท และน้อมนำพระบรมราโชวาทเป็นแนวทางในการดำรงตนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสืบไป โดยในวันนี้มีนักศึกษาในชั้นปีที่ 1 เข้าร่วมพิธีดังกล่าวจำนวน 500 คน
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ